สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ผมจะพูดถึง การโค้ชที่เรียกว่าการจูนจิต ซึ่งแน่นอนผมใช้เวลาในการ ค้นพบกระบวนการนี้ ฝ่า 20 ปี จากการที่เรียนรู้เรื่องกระบวนการโค้ช ด้วยการ ฝึกฝนค้นคว้าด้วยตัวเอง และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือว่า ระบบของการ จูนจิตในช่วงแรกๆที่เรียกว่า spiritual jumping เนี่ย คือการเข้าไปช็อตในระดับของพลังงาน ในระดับของจิตใต้สำนึก ซึ่งนั่นคือเหตุการณ์เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้ว ที่เรียกว่าเป็นการจัมป์ เข้าไปในการกระตุ้นจิตแล้วก็เกิดการวาร์ปขึ้น แต่ตอนนั้นยังไม่มีการวาร์ปเป็นการทำ jumping ที่เรียกว่าการกระตุ้นการทำงานของจิตสำนึก จากนั้นอีก10 ปีต่อมาผมก็เริ่มตกผลึก กับกระบวนการที่เราเรียกว่าการจูนจิต จากการทำ spiritual jumping มาเป็นการจูนจิต ใช้เวลาประมาณ10 12 ปี หรือมากกว่านั้นเล็กน้อย แล้วในช่วง 7 ปีมานี้ 7-8 ปีมานี้ก่อนเหตุการณ์โควิดก็เป็นช่วงของการจูนจิต ซึ่งมันเป็นวิธีการ ที่เหมือนเราเข้าไป กระตุ้นการทำงานของจิต ไร้สำนึกหรือ unconsciousness แล้วก็กระตุ้นการตอบสนองของ super consciousness หรือจิตเหนือสำนึก และสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราทำ process นี้ มันก็ทำให้คนได้รู้สึกถึงการตอบสนองของ สติสัมปชัญญะ หรือการตื่นรู้ของชีวิตในระดับของการตื่นรู้อย่าง ลึกซึ้ง ซึ่งนั่นเป็นที่มาของระบบการจูนจิตที่เราเรียกว่าการ จูนจิต ดั้งเดิม หรือการจูนจิตแบบคลาสสิกต้นฉบับ แล้วในปี 2000 2020 เกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นในโลก คือการแพร่ระบาดของไวรัส ช่วงนี้ผมได้ค้นคว้า กระบวนการทางจิตอย่าง เต็มที่ เพราะว่าเรามีเวลาจากการอยู่บ้านที่เราเรียกว่าการทำงานแบบ work from home ผมก็ใช้เวลาช่วงนี้ ในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการมา รีวิวเรื่องราวมากมายที่ผมโค้ชมาประมาณ 10 กว่าปี ตั้งแต่ช่วง spiritual jumping ที่เราจูนผ่าน จักระที่ 6 หรือตาที่ 3 ด้วยการทำ jumping ทำให้คนที่เข้ามาในระบบเนี่ยเกิดการวูบวาบและวาบเข้าไปคือเกิดการ อะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์คือช็อตแล้วก็ล้มลงไปจากการที่ผมเอามือขวาเข้าไปแตะที่กลางหน้าผากเขาที่เรียกว่าการ jumping แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็เหมือนการ reset ระบบใหม่เลยนั่นคือ spiritual jumping เมื่อ10กว่าปีก่อน 12-13 ปีไปแล้ว แล้วพอจูนจิตก็เหมือนกับการใช้กระแสของพลังงานจักรวาลที่ผมได้เรียนกับสุดยอดวิชานี้กับท่านอาจารย์ลือมินดังปรมาจารย์ชาวเวียดนามที่ มีลูกศิษย์กว่า111 ประเทศทั่วโลก4ทวีปหรือ5ทวีป ผมได้เรียนกับอาจารย์ลือมินดัง ด้วยตัวเองเลย ในสุดยอดวิชาพลังจักรวาลที่เรียกว่า The Universal Energy เราทำให้เราสามารถจูนจักระทั้ง7ได้ แล้วพอหลังจากเหตุการณ์โควิดเริ่มต้นในปี 2019 เนี่ยผมเริ่มมาค้นคว้าวิชาวาร์ปจิตที่เรียกว่าการ warp code หรือ warp experience ในปี 2020 ตอนที่ไวรัสโควิดระบาดเนี่ยผมก็เลยได้มีเวลา ที่จะมารีวิวมาตกผลึกกับวิชานี้จนในปี 2021 22 และ 23 ตลอดจนถึงปีนี้ถ้าจำไม่ผิดคือ 2024 4 ปีหลังเกือบ 5 ปีเนี่ยมันกลายเป็นจาก Spiritual Jumping มาเป็นจูนจิตจากจูนจิตมาเป็น Warp Code ซึ่งในขณะนี้เราเป็น Warp Code ละ มันใช้เวลาถึงเกือบ 15 ปีแต่ Warp Code เนี่ย มันเป็นการ จูนระบบของจิตใต้สำนึกอย่างเข้มข้น ในระดับ พลังงานในระดับของ Universal Energy แล้วในปี 2024 เนี่ย 2023 ปลายปีคือปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นการ Warp Experience หมายถึงการกระตุ้นการทำงานของจิตด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง ผมมักจะใช้คำอธิบายในเชิงฟิสิกส์ควอนตัมว่า แสงเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 186,000 ไมล์ แต่การ วาร์ปจิตเนี่ยที่เป็นสุดยอดของวิชาจูนจิตในวันนี้ในปี 2024 เนี่ย 2024 เป็นช่วงเวลาที่เราทำเวอร์ชั่นใหม่จากเวอร์ชั่นจูนจิตเดิม 5.0 ที่ทันสมัยแล้ว เข้าไปสู่เวอร์ชันที่ advance กว่านั้นคือเวอร์ชัน 8.8 เวอร์ชัน 8.8 เป็นเวอร์ชันที่ผ่านเหตุการณ์ของการสั่นสะเทือน ของมิติที่ 5 ที่เราเรียกว่า Lion Gate ในวันที่เกิดการเชื่อมโยงกับสนามพลังงานที่เข้มข้นในวันที่ 8 สิงหาคม 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการเปิดมิติที่ 5 ที่เรียกว่า Lion Gate แล้วเป็นช่วงที่ดาวซิริอุส หรือดาวซิริอัส ที่มีความสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง 20 เท่าเนี่ยมีมวลพลังงานเข้มข้นเนี่ย มันเชื่อมต่อมายังโลก ด้วยพลังงานที่มหาศาลของดาวฤกษ์ที่อยู่ในระบบของ Milky Way คือกาแล็กซีเดียวกับเรานั่นแหละ มันทำให้เกิดการปฏิกิริยาทางควอนตัมทำให้เกิดการหลั่งสารโดส DOSE โดส DOSD โดสมาจากโดพามีน ออกซิโทซิน แล้วก็เซโรโทนิน แล้วก็สารสุดท้ายก็คือสาร เอนโดฟิน เกิดการหลั่งอย่างเข้มข้นขึ้น เรียกว่าเป็นการ spark ทางพลังงาน มันทำให้เกิดปฏิกิริยาทาง พลังงานในระดับของ DMT คือหลั่งสารของความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแบบ Rebirth เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ ซึ่งประสบการณ์ของ DMT เนี่ยมันเป็นการที่สมองเนี่ยมันเกิด การหลั่งสาร ความมหัศจรรย์ของ ความสุดยอดมนุษย์เนี่ยโดยธรรมชาติของมันเขาเรียกว่าสาร DMT แล้วตอนที่เราทำฮอร์โมนโดสเนี่ยเป็นสารที่เกิดปฏิกิริยาของฮอร์โมน4ตัวเนี่ยที่ประกอบด้วย โดพามีน ออกซิโทซิน เซโรโทนิน และเอนโดฟินเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดการ spark ของกระแสจิตมากๆ ก็เลยกลายเป็นประสบการณ์ที่เราเรียกว่า Warp Experience ซึ่งเป็นเวอร์ชัน 8.8 8.8 คือมันผ่านการสั่นสะเทือนของดาวซิริอุสในวันที่ 8 สิงหาคมที่มันเกิดการสั่นสะเทือนในระดับอนุภาพของคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กหรือ Universal Energy อย่างเข้มข้นมากในชีวิตของผม ในปี 2024 นี้มันก็เลยกลายเป็นเวอร์ชัน 8.8 ซึ่งหมายถึงการโค้ดในระดับ DNA ในระดับอะตอม ในระดับของ Super Energy ซึ่งมันเป็นการ พลิกขั้วสมองจากสมองเบต้ามาเป็นสมองอัลฟาและจากอัลฟาก็มาเป็นสมอง theta wave ซึ่งมันเป็นการโปรแกรมจิตที่ทรงพลังมากในช่วงที่คลื่นสมองของเราหลั่งสารDMT อันเกิดจากการหลั่งสารสีตัวแรกคือโดสเนี่ย มันก็เลยเกิดปฏิกิริยาที่มันวูบวาบมันซาบซ่านมันปิติสุข มันเป็นการตื่นรู้ของชีวิตอย่างลึกซึ้ง และแน่นอนไอ้ Warp Code ที่เป็นจุนจิตเวอร์ชันที่มัน advance ที่สุดตอนนี้คือ 8.8 เนี่ย นะมันเป็นเวอร์ชันที่ทำให้เราแบบ leap อะผมจะใช้คำว่า spiritual leap ก็ได้เป็นภาษาฟิสิกส์คล้ายๆกับ quantum leap อะคือก้าวกระโดดจากวงจรเก่า ภาษาของนักฟิสิกส์บอกมันเป็นปรากฏการณ์ ที่สำคัญมากในเชิง ฟิสิกส์ก็คือการที่อนุภาพของอิเล็กตรอนนี่มันเกิดกระโดดข้ามวงจรเก่าแล้วไปสร้างวงจรใหม่ กระบวนการของการ Warp Code ซึ่งเป็น Advanced ล่าสุดนี่คือเวอร์ชัน 8.8 เนี่ยมันทำให้คนเข้าถึง จิตสำนึกของความเป็นมนุษย์นะ ขั้นสูงสุดอะมันเหมือนกับให้เราได้รู้สึกถึงชีวิตที่มันเจ๋งมาก นะเหนือกว่าสิ่งที่เราเคยรู้สึกไม่เคยมีประสบการณ์ที่เราเคยได้รับแบบนี้มาก่อนมันคือความ awareness หรือเขาเรียก awakening ใช่ไหม คล้ายๆ enlighten อะคล้ายๆตื่นรู้แบบฉับพลันแบบปิ๊งแวบแบบที่โอโชบอกว่ามันตื่นมาจากโลกเก่าอะตื่นมาจาก ความอะไรความว่างเปล่า นะไปสู่ความจริงที่ว่าเป็นหนึ่งเดียวกับ ความเป็นอิสระในระดับที่มันอยู่เหนือ ความเป็นสสารอะมันไม่ได้ว่างเปล่าอย่างไร อะไรอย่างไรอะไรอย่างไรความมีอยู่แต่มันเป็นว่าการว่างเปล่าแบบเต็มไปด้วยความเป็น infinity อ่ะที่ผมใช้คำว่า สุญญตาศาสนาพุทธใช้คำว่าสุญญตาคือมันเป็นความว่างเปล่าที่ประกอบด้วยอนุภาคนะด้วยการ สั่นสะเทือนของโปรตอนกับนิวตรอนอะที่มันสั่นสะเทือนในนิวเคลียสแล้วในขณะเดียวกัน ตัวนิวเคลียสที่ถูกประจุไฟฟ้าที่เรียกว่าอิเล็กตรอนนี้มันหมุนรอบอยู่ตลอดเวลามันขยาย ม่านพลังงานของออร่าของอะตอมนี้ให้มันเกิดอานุภาพขึ้น กฎฟิสิกส์ควอนตัมใหม่บอกว่าเมื่อไหร่ที่อะตอมรู้สึกถึงความเป็นไปได้มากขึ้น อิเล็กตรอนก็จะเกิดการสั่นสะเทือน วงโคจรขยายขึ้นเป็นรัศมีที่กว้างขึ้นเหมือนวงโคจร ที่เป็นรัศมีของอะตอมอะซึ่งในอะตอมเนี่ยมีศูนย์กลางที่เรียกว่านิวเคลียส เล็กกว่าหัวเข็ม ที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าและในอะตอมที่ประกอบด้วย พลังงานก็คือมีโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ย ไม่ใช่โปรตอนกับนิวตรอนโปรตอนกับนิวตรอนอยู่เนี่ยมันเป็นอนุภาพที่เป็น 99.99% ที่มันเป็นอนันต์คือมันเป็นความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยอนุภาพอ่ะ นี่คือการค้นพบครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติคือค้นพบว่าเราเป็นจิตวิญญาณ ที่เต็มไปด้วยพลังงานของความเป็นอนันต์ไง ดังนั้นไอ้เวอร์ชันของการ วาร์ป Coach 8.8 เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันที่ผมใช้คำว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดในวันนี้ จากการเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของผมจากการค้นพบ อานุภาพของพระเจ้าที่มันไม่ได้อยู่ นอกตัวเราอะแต่มันอยู่ในตัวเรามันเป็น ธรรมชาติที่แบบสุดยอดอะที่ทำให้เราเกิดอานุภาพของความเป็นสุดยอดมนุษย์อะ ฉะนั้นมันเป็นการ confirm ว่าเรากำลังค้นพบความลับหรือสูตรของ Infinity Code ความไม่มีที่สิ้นสุดที่ตัวเราอยู่เหนือความเป็นสสารความไม่มีที่สิ้นสุดที่ตัวเรา ไม่ได้เป็นแค่ คลื่นหรืออนุภาพ แต่เราคือพลังงานของต้นกำเนิดอ่ะผมจะใช้คำว่าไงเดีย เป็น mastermind อ่ะสมัยนี้เขาเรียกว่า mastermind masterpiece เป็นต้นฉบับเป็น แหล่ง กำเนิดของความมีอยู่อ่ะของความเป็นไปได้อย่างที่บอกกันว่าพอ อะตอมมันเกิดการสั่นสะเทือนควบแน่นระหว่าง โปรตอนกับนิวตรอนมากๆนี้มันจะเกิดอนุภาพของความเป็นไปได้ที่มันมีความเข้มข้นสูง ยิ่งมีความเข้มข้นสูงมากเท่าไหร่ อะตอมก็จะเกิดการสั่นสะเทือนของอิเล็กตรอนที่หมุนรอบอะตอมจนเกิด ออร่า เกิดวงโคจรของ อิเล็กตรอนที่มันขยายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทำให้อะตอมมีความเข้มข้นมีพลังงานที่สูงขึ้น แต่ในความ อะไรในทางกลับกันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อะตอมมีอนุภาพของความ อะไรของความสั่นสะเทือนน้อยลง อิเล็กตรอนก็จะอยู่ในวงโคจรที่เล็กลงแคบลงนั่นหมายถึงความเป็นไปได้ของอะไรของอนุภาพของอะตอมก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าพิศวงเหมือนที่เราโฟกัสกับความสำเร็จ ถ้าเราคิดถึงมันเพียงแค่ วันละครั้งเดือนละครั้งหรือปีละครั้ง ความสำเร็จก็อาจจะเกิดขึ้นกับเรานานมากกว่าเราจะไปถึงจุดนั้นหรือบางทีมันอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้แต่ตอนที่เราโฟกัสกับมันตอนที่มันถูกสังเกตตอนที่อะตอมถูกโฟกัส นะ โปรตอนกับนิวตรอนที่มันควบแน่นอยู่ในนิวเคลียสเนี่ยมันเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นซึ่งทำให้วงโคจร ของอิเล็กตรอนที่มันหมุนรอบ นิวเคลียสเนี่ยมันเกิดการขยายออร่าขยายสนามพลังงานนั่นหมายถึงความสำเร็จของความเป็นไปได้ที่เรียกว่า law of attraction กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล ผมอธิบายสิ่งนี้เพื่อจะอธิบายความจริงว่า เรากำลังค้นพบ ความจริงของจักรวาลมันเป็นจักรวาลภายในอะที่เราใช้คำว่า microcosmic จักรวาลที่มันตื่นขึ้นจากความหลับไหลอย่างที่อลันวัตส์พูดอะอลันวัตส์เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ทางจิตวิญญาณพูดว่าเราคือจักรวาลที่มีชีวิตส่วนผมพูดต่อจากอลันวัตส์ว่า เราไม่ได้แค่เป็นจักรวาลที่มีชีวิตแต่เราคือจักรวาลที่กำลังตื่นขึ้นจาก จักรวาลที่กำลังตื่นขึ้นจากความฝัน หรือจักรวาลที่กำลังมีชีวิตและรู้สึกตัวถึงความมีอยู่ของมัน จักรวาลที่กำลังมีชีวิตและรู้สึกถึงความมีอยู่ของมันดังนั้นกระบวนการของการวาร์ปจิตที่เราเรียกว่าวาร์ปโค้ดเนี่ยในเวอร์ชัน 8.8 เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเจาะทะลุทะลวงกฎแรงดึงดูดถอด implant จิตใต้สำนึกเชื่อมโยงในความเป็นมนุษย์ในความเป็นสุดยอดมนุษย์ที่เปลี่ยนคลื่นสมองจาก gamma wave มาจาก alpha wave มาเป็น gamma wave พลิกขั้วเลยจากคลื่นสมองที่อยู่ในระดับ7ถึง10 เฮิรตซ์ต่อวินาทีเนี่ยเป็น 4-50 เฮิรตซ์ถึง 101 เฮิรตซ์เนี่ยมันเป็นการสั่นสะเทือนอานุภาพของการตื่นรู้แบบสุดขีด จากสงบมาเป็น awake จาก awake มาเป็น enlightenment หรือเป็นการตรัสรู้ ซึ่งประสบการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับผมแล้วเกิดขึ้นกับคนที่มาวาร์ปโค้ดกับผมในช่วง 2024 ในช่วงปีนี้ ผมถึงได้บอกว่าพวกเราสามารถมาจูนกับผมส่วนตัวในระบบ one by one ตัวต่อตัวได้ หรือจะเชิญผมไปในต่างจังหวัดในประเทศต่างๆทั่วโลก ผมก็พร้อมที่จะเดินทางไป Warp at Home พบกับพวกเราทุกคนที่บ้าน แล้วในขณะเดียวกันในทางกลับกัน ผมพบว่าวิธีการโค้ดด้วยวิธีการวาร์ปโค้ดหรือการจูนจิตแบบวาร์ปโค้ดเนี่ย เป็นอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ ของความเป็นสุดยอดมนุษย์ ที่ล้ำลึกที่สุดในบนโลกใบนี้ เป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่เรากำลังจูนตัวเองกับ การปลดรหัสล็อกของจักรวาล เพื่อการปลดปล่อยตัวเองออกจากโลกแห่งมายา โลกแห่งความคิด โลกแห่งเมทริกซ์โลกแห่งโฮโลแกรม เหมือนเราได้กินยาเม็ดสีแดงที่มอร์เฟียสให้นีโอในภาพยนตร์เรื่องเมทริกเลือก ระหว่างยาเม็ดสีแดงกับสีน้ำเงิน ถ้ากินเม็ดสีแดงก็หมายถึงจะเข้าสู่ความจริง มองทุกอย่างได้อย่างชัดเจน และเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างลึกซึ้งอย่างที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อน แต่ถ้าเรากินยาเม็ดสีน้ำเงินก็หมายถึงอยู่ในโลกมายา ถูกหลอนถูกลวงหลอกไปต่อไปจนกว่าเราจะจากโลกนี้ไป ผมคิดว่าเรากินยาสีแดงแล้วแล้วก็ตอนนี้เรากำลังอัปเกรด เรากำลัง up level เรากำลังเข้าถึง Spiritual Jumping เข้าถึงการจูนจิต เข้าถึง Warp Experience เข้าถึงการสั่นสะเทือนในระดับของ Infinity Code Infinity Code เป็นการโค้ดระบบจิตใต้สำนึกที่มันทรงพลังอำนาจที่สุดในระดับของพระเจ้าในระดับของฮิกโบซอน ประสบการณ์นี้เจ๋งมาก ที่ทำให้ผมรู้สึกกับชีวิตทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เป็นระบบที่เราไม่ได้ต่อต้านความจริงในเชิงสัจธรรมอะ กฎแห่งกรรมกำลังส่งผล แต่เราเพียงสั่นสะเทือนอานุภาพของความจริงที่เหนือกว่า beyond ไปสู่ระบบที่เราเรียกว่าการจูนจิต เข้าไปสู่ระดับ อะตอมและ DNA โดยผ่านกระบวนการของ จิตวิญญาณขั้นสูงสุดอะ เราเรียกว่าอะไรเดียวเรียกว่า supernatural อย่างที่ดรโจดิสเพนซาบอกว่ามันคือการ เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์จิตสำนึกใหม่ เปิดสวิตช์จิตวิญญาณ ที่มันทะลุทะลวงเข้าไปในมิติที่ 5 หมายถึงการตื่นรู้ของชีวิตที่มันไม่ได้มีแค่ความเป็นตัวตนในรูปลักษณ์ทางกายภาพ ไม่ได้เป็นเพียงสสาร ไม่ได้เป็นเพียง ชีวิตที่เราเรียกตัวเองว่ามนุษย์ แต่มันเข้าไปถึงความเป็น supernatural ความเป็นสุดยอดมนุษย์ ความเป็นจิตวิญญาณที่กำลังตื่นขึ้นจากโลกเก่าที่เราจะติดกับอยู่กับ วัตถุ ติดกับอยู่กับความคิด เป็นทาสของความเชื่อหรืออารมณ์ ไปเป็นการตื่นรู้แบบสุดขีดที่เราเรียกว่า wake up สุดขีดอ่ะ เหมือนหนังสือที่ผมเขียนขึ้นในปี 2024 ในต้นปีที่ผ่านมาเมื่อเดือนมกราคม มันเป็นการเปิดรหัสของความเป็นสุดยอดมนุษย์ เปิดรหัสของความเป็นพระเจ้า เปิดวิธีการที่จะ ที่จะประสบความสำเร็จเป็นสุดยอดมนุษย์ด้วยตัวเอง และผมเชื่อว่า นี่คือการท้าทายของการค้นพบวิธีการที่สุดยอดที่สุดที่เป็นสุดยอดประสบการณ์ของมนุษย์ ซึ่งเราทุกคนสามารถพิสูจน์กระบวนการนี้ได้ด้วยตัวเอง ที่ผมหวังว่าในช่วงชีวิตนี้ของผม ผมจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อถ่ายทอดกระบวนการนี้ให้กับ ท่านทุกท่านที่โชคดี ถ้าท่านคิดว่าท่านสนใจระบบปฏิบัติการนี้ หรือจะมาต่อวงจรกับผม หรือจะมาเรียนรู้สุดยอดวิชานี้กับผม ผมก็พร้อมที่จะถ่ายทอดหรือจูนระบบพิเศษนี้ได้ให้กับพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นจูนกันตัวต่อตัว ที่จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ หรือมาเรียนกับผมในระบบพิเศษที่เรียกว่า VVIP ผมก็พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่าน ด้วยความตั้งใจจริงด้วยความปรารถนาดี และผมเชื่อว่าการที่เราทุกคนมา พบกันใน เวอร์ชั่นของ วาร์ป Coach 8.8 เวอร์ชันที่สุดยอดที่สุดเนี่ย มันอาจจะมีคำตอบที่พวกเรา โหยหามาชั่วชีวิตรอคอยอยู่ ให้เราได้ ตกผลึกและเจียระไนตัวเอง ให้เราได้เจียระไนตัวเองและตกผลึกเพื่อ confirm สุดยอดวิชาการ โค้ชที่เราเรียกว่าสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ Supernatural มนุษย์ที่กำลังค้นพบความเป็นพระเจ้าในตัวเอง และใช้กฎแห่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่งคั่งร่ำรวยและความสำเร็จ ที่มันเกิดขึ้นจาก inner เกิดขึ้นจากจิตเดิมแท้ของคุณ เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของคุณ เกิดขึ้นจาก Supernatural สุดยอดของคุณด้วยการเปลี่ยนคลื่นสมอง ไปสู่ความจริงที่แสนมหัศจรรย์ที่เรียกว่า Gamma Wave ไปสู่ความจริงของความเป็น Homo Excellence ความเป็น Homo Deus สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่คุณเท่านั้น จะเลือก ที่คุณเท่านั้นจะเลือกและพิสูจน์ ได้ด้วยตัวเอง